ตัวนี้นะครับคือ Cartel Mighty Carbon นะครับเป็นศูนย์เล็งสำหรับธนู recurve นะครับที่สามารถจะปรับได้ละเอียด ทั้งในแนวขนานนะฮะในแนวซ้ายขวาแล้วก็แนวตั้งเลยนะครับ ตัวศูนย์เล็งตัวนี้นะครับตัวก้านตัวนี้ตัวก้านตรงกลางนี้เป็นก้านคาร์บอนนะครับทำให้ตัวศูนย์เนี่ยมีน้ำหนักเบา แล้วก็ตัวแท่นด้านหน้านะครับเราสามารถจะปรับ แบบละเอียดได้นะครับทั้งในแนวซ้ายขวาก็คือซ้ายขวาเนี่ยเราหมุนตรงนี้นะฮะมันจะเป็นคลิกนะครับเป็นคลิกปรับซ้ายขวา สามารถจะปรับได้ละเอียดมากนะครับ สามารถจะปรับซ้ายขวาได้โดยที่เราไม่ต้องหมุนไม่ต้องปลดล็อกอะไรเลยนะครับปรับได้ทันที ส่วนตัวการปรับขึ้นลงนะครับจะมีน็อตล็อกอยู่สองตัวนะครับคือตัวด้านหน้ากับตัวตรงนี้ เวลาเราจะปรับนะครับถ้าต้องการปรับแบบหยาบๆต้องการเลื่อนเยอะเช่นเราเปลี่ยนระยะในการยิงนะครับเราคลายน็อตสองตัวตรงนี้ แล้วเราสามารถที่จะบีบนะครับเราเลื่อนแท่นศูนย์ตรงนี้ทั้งแท่นไปได้ ปรับเสร็จแล้วก็ล็อกเข้าไปทั้งสองตัวนะครับแต่ถ้าสมมุติต้องการปรับนิดเดียวเช่นตอนนี้เรายิงอยู่สีแดงเราอยากปรับให้มันไปสีเหลืองก็ คลายน็อตตัวนี้นะครับคลายน็อตสองตัวนี้นะครับแล้วก็หมุนตรงนี้ตรงนี้มันจะเป็นเกลียวนะครับเป็นเกลียวที่มีร่องเข้าล็อกเข้ากับตัวแท่นตรงนี้ก็คือเวลาเราปรับไปเนี่ยเราหมุนไปนะครับมันก็จะปรับขยับขึ้นลง แบบละเอียด พอปรับเสร็จนะครับต้องอย่าลืมนะครับขันตัวล็อกตรงนี้กลับไปให้แน่น ที่ตัวตรงนี้นะครับที่ตัวศูนย์เล็งจะมีสเกลบอกอยู่นะครับทั้งแนวตั้งแล้วก็ที่ตัวหมุนตรงนี้ที่ตัวหมุนก็จะมีเลขอยู่นะครับเราจะรู้ว่าเราหมุนไปมากน้อยแค่ไหนหรือว่าถ้าเรายิงแต่ละระยะเนี่ยเราจำได้ละเรา mark ไว้ได้ว่าศูนย์เราสิบแปดเมตรศูนย์อยู่ขีดนี้ สามสิบเมตรศูนย์อยู่ขีดนี้ก็เวลาที่เราประกอบกลับเข้ามาเนี่ยก็สามารถจะใส่กลับเข้ามาได้ที่เดิมนะครับ โดยรวมแล้วตัวนี้ก็เป็นศูนย์เล็งราคาที่ไม่แพงนะครับที่สามารถจะปรับได้ละเอียดใช้งานได้เยอะนะครับก็คือเรายิงระยะใกล้ระยะไกลเราสามารถปรับได้หมด แล้วก็สามารถจะใส่ เข้ากับคันธนู recurve รุ่นไหนก็ได้ครับ